สวัสดีหมู่บ้านรักไทยครับ
คือตอนนี้เรามาถึงที่หมู่บ้านรักไทยแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะ ไม่ได้จองที่พักมาค่ะ เต็มทั่วเลยค่ะ เมื่อกี้ไปเจออยู่ที่หนึ่ง
ห้องสุดท้าย
ห้องสุดท้ายพอดี สวยไม่สวยเราก็ต้องเอาค่ะ เสร็จปุ๊บ มีเหตุมากกว่านั้นค่ะ ตอนนี้เรามีเงินติดตัวแค่500 บาท
ลืมกดตังค์
ป๊าประมาทมากเลย ป๊าบอกว่าป๊าจะกดตังค์ แล้วเราก็ลืมค่ะ เราเจอทางโค้ง เราลืมทุกสิ่งอย่างอะค่ะ ตอนนี้เราก็ลุ้นเอาว่าร้านไหนจะมีให้เราใช้เงินแห้งได้บ้าง
โอนโอนโอน
ซึ่งที่นี่รอด เราใช้เงินแห้งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะนั่งเรือเก๋งอันนี้นะคะ
<laughs> แต่ชาหอมมากนะอร่อยด้วยนะ
แบดได้ไงไม่มีรสชาติเลยตอน
ตอนนี้นะคะป๊าป๊ากำลัง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงนะคะ เราก็รอกินหมูกระทะ ริมเขาเรียกริมอะไร
ริมบึง
ริมบึงแล้วกันเนาะ
เตาอุ่นมากเลยตอนนี้
ตอนนี้ระหว่างรอ เราก็ผิงไฟไปด้วย
อ่าฮะ
ไปกันต่อ
อุ่นมาก
อุ่นมากนี่เรือมาเรือมาเรือมา
เรือที่เราไปนั่งมาเมื่อกี้นี่ไง
อ่าฮะ
ตอนนี้อากาศ น่าจะสัก10ต้นๆได้เตา
อ่าฮะ
คืออุ่นมาก แต่หน้าร้อนไปนิดนึง <laughs> เปิดหน้านิดนึง เดี๋ยวเราลาไปด้วยภาพสวยๆก่อนค่ำ ของหมู่บ้านรักไทยกันนะคะ
อ่าฮะ
เจอกันพรุ่งนี้จ้า ตอนนี้เราก็มาถึงในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ คำเพ แห่งความอิ่ม ชามาเสิร์ฟแล้วค่ะ เขาบอกเป็นชายอดน้ำค้าง
ปั๊ม
เดี๋ยวเราดมก่อน
หอม
หอมไหม
หอมมาก
มาม่าไม่ได้ดม
กลิ่นดีอ่ะ กลิ่นดีอ่ะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืม
อ่ะเจ๊มั่งเจ๊อยากโชว์มั่งเจ๊อยากโชว์เจ๊กินอะไร
เห็ด
จะบอกว่า สองคนนี้ไม่กินตระกูลผักใดๆทั้งสิ้น ตั้งแต่มาทริปนี้นะ ความแปลกใจคราวที่แล้วป้าไม่ได้ถ่ายอยู่ๆหยิบผักเลดโอ๊คขึ้นมากินแบบสดๆคือแบบฮะ
แต่เขาก็อร่อยของเขานะ
เขาบอกอร่อย รอบนี้กินเห็ด
เนี่ย
อร่อย เยี่ยม ต้องอยู่นอกสถานที่ใช่ไหมถึงจะกินอ้าวมีเมนูสุดท้ายมาแล้วมาแล้วแค่นี้พอละ
อยู่ในโรงเรียนก็กิน
อันนี้ยำ
ใบชา
ใบชา ก้านเห็ด
หัวหน้าการเห็ด
ยำใบชาก้านเห็ดนะคะเราต้องชิมเราต้อง
บางอ่องจ้า
เออให้เขาก็เล่นของเขาได้ไหม
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานซูตองเป้ค่ะ
อีแบมเบ้
ไม่ใช่
<laughs> เอาไประวังลูกระวังคนนะลูกนะ
อัน นี้ด้วย
ขอบคุณครับ สะพานก็คือสะพาน
นิสัย สะพานนี้ความยาวความกว้างนะคะประมาณ2 เมตรความยาวเขาบอกว่าอยู่ที่600 เมตรเดี๋ยวเราเดินกัน
600 เมตร
สะพานนี้เป็นสะพานที่พระภิกษุสงฆ์สามเณรแล้วก็ชาวบ้านนะคะช่วยกันสร้างโดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐบาล มาสร้าง
วันเกิดนะคะ ถวายเป็นชุดนี่แหละค่ะ
ทำอะไรคะลูก
ไปหาพระทิวเดย์ค่ะ
พาทิวเดย์ จ้ะ
รถม้าเที่ยวเมืองลำปางค่ะ มันไม่เยอะเลยแค่นี้แหละตัน เอาฟ้าก่อนอ่ะ นั่งรถ ที่ดอกที่ดอกที่ดอกดอกดอกที่ดอกที่ดอกที่ดอกดอกดอก
A few moments later.
ที่ดอกดอกดอกที่ดอก
มันว่าใครก็กัปตันนี่แหละ
ที่ดอกดอก
เดี๋ยวตกรถลูก
ดอกดอกดอกที่ดอกดอกที่ดอกดอกดอกที่ดอก
10 นาทีผ่านไป
ว้าวรถจักร
โอ้
คลิปเหนือสนุกมากเลยค่ะ
เป็นห่วงลูก
จบ สวัสดี เดี๋ยวเราลาไปด้วยการขี่รถมาเที่ยวลำปางนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย